วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> พอดีนะคะร้านนาฬิกาที่เมืองที่เอ็ดอยู่นะคะ ก็คือ Leolink เขา cooperate กับบริษัทรถยนต์ชื่อดังนะครับ ก็คือบริษัท Audi วันนี้เขาจะจัดงานปาร์ตี้สำหรับลูกค้า VIP ของร้านนะครับ แล้วก็มี Test drive ให้แบบว่าลองขับรถรุ่นใหม่รุ่นสปอร์ตรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะ เอ็ดก็จองรถที่เป็นรถไฟฟ้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานว่าจะหรูเลิศอลังการขนาดไหน Exclusive มาก ลูกค้า VIP ได้รับเชิญ <laughs> จริงๆ คือไม่ใช่อะไรหรอก คือสนิทกับพนักงานที่ร้านอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็น VIP อะไรหรอก เป็นคนที่สวยน่ารักคนหนึ่งที่เขาอยากจะเชิญไปงานนะคะ เป็นดาราสาวอะไรอย่างงี้ก็ไปดูกันนะคะบรรยากาศในงานเป็นยังไงค่ะ เขามาจัดที่ไร่ไวน์ข้างบน FC โอเคเลยนะ ดูดี ซึ่งเอ็ดดี้ไม่เคยมาเลยบ้านอยู่แถวนี้นะคะ นี่เมืองที่เอ็ดดี้อยู่นะคะ เมืองไม้เราเป็นไฮม์ เก๋ไก๋มาก วันนี้อากาศดีนะครับ แบบไม่ร้อนมากเย็นกำลังดีเลย สถานที่จัดงานเก๋มาก FC มาจัดบนไร่ไวน์นะคะ นี่ทางเข้า นี่นะครับงาน อีเวนต์ อุ้ยดูดีเลยอ่ะ จริงๆ อันนี้มันคือเป็นร้านอาหารนะ ซึ่งเอ็ดไม่เคยมา มันอยู่แบบบ้านนอกของเมืองเอ็ดนะครับ แล้วก็นี่มีรถมาโชว์เต็มเลย Audi นะครับ เพราะว่าปีนี้เขา collab กับ Audi ปีที่แล้วจะเป็น Porsche ที่จะมา test drive นะครับจำไม่ได้แล้วว่ากูจองคันไหนไปนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ดื่มไปนิดนึงนะอนุญาตให้แบบดื่มได้นิดเดียว สวยงามมาก FC จึ้งเนาะดี้ชอบรุ่นนี้มากเลยอะ TT แบบสีมันสวยมากเลย แล้วก็ convertible ด้วย FC นี่นะครับ สวยมากดู interior ข้างในนะครับ เก๋ไก๋ แต่เป็นรถที่แบบเห็นแก่ตัวมากเลยเพราะนั่งได้แค่สองคนเนาะแต่มันมีความแบบ luxu มากเลยอะสงสัยต้องจัดหรือเปล่าเนี่ย TT เหมาะกับชุดนะวันนี้ใส่สีเขียวมาเห็นไหม สงสัยก็ต้องอ้อนให้ผัวซื้อให้ละหนึ่ง <laughs> ที่บ้านจอดไว้คันหนึ่งก็ขับปีละสองครั้งนะได้ข่าว ส่วนมากโหนรถเมล์ค่ะ นั่งรถเมล์นะฮะ สวยว่ะ เดี๋ยวจะไป test drive แล้วนะคะ ก็ดูแล้วกันว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ขับรถมาเป็นปีเลยนะคะ FC
Den hatte ich gehabt. Da bin ich mal nach Nürnberg gefahren. Da muss man das
นี่นะคะดอกเอ็ดดี้จะ test drive แล้วนะคะ จะรอดหรือร่วง นี่นะครับเขาก็จะอธิบายว่ารถฟังก์ชันเป็นยังไงก็ เอ็ดดี้จะไปแล้วนะคะ FC เจอกันค่ะ เห็น
สนุกดีไหมครับ
สนุกค่ะ สนุกมากคือรถรถมาก FC คือรถแบบ มัน smooth มากอะรุ่นเนี้ย ไม่รู้ <laughs> คือรุ่นอะไร กู random เอานะคะ กล้องคือจัดเต็มมาก จึ้งสุดๆ ไปค่ะ คือมันไม่ใช่ convertible นะ แต่ว่ามันเป็น glass เนี้ย เก๋ดีนะ เห็นปะแต่ว่ามันกันแดดนะ แล้วก็ข้างในนะคะ มีที่วางน้องวางน้ำ อันนี้น่าจะเป็นโมเดล นี่นะครับ RS e-tron GT นะครับ อันนี้คือโมเดล ก็เราจะส่อง facility ข้างในนะครับ เอ็ดดี้ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถนะ FC อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเป็น electronic car แล้วก็นี่นะครับ มี map มี navigation ปกติมี music อะไรก็ว่าไปนะครับ Radio สมมตินะ ดาวตรงนี้นะครับ เก๋ดีนะ ที่ชาร์จนะ แล้วก็มีช่องเก็บ มีช่องใส่ของ คือรถเยอรมันมันออกแบบมาดีอยู่แล้วนะเบาะข้างหลังนะครับ Interior เก๋ไก๋มาก Somebody have a good time. We get
Ja, fabulous.
good.
Super, ja, toll. Macht viel Spaß.
Yeah,
Mhm.
good. It's good that I didn't put my feet on it. It's so fast. คือ electric car มันแบบตอนเหยียบอ่ะ เหมือนเหยียบแบบเร็วอ่ะ อีเกียร์กระปุกอีกอ่ะ อีดอกแรงมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าตอนมันเร่งอ่ะ มันจะเร่งเร็วขนาดไหนนะ อีดอกเร็วอีเหี้ยเร็วมาก เอา เชี่ย นี่คือบรรยากาศงานนะครับ ข้างใน ก็คือมีแบบ โต๊ะอาหารอยู่กลางไร่ไวน์เลย FC ดูดิ นี่นะครับสถานที่จัดงาน Leo Link ก็คือร้านนาฬิกาที่เอ็ดไอ้นี่นะครับอุ้ยเขาจัดแบบดีมากเลยอ่ะ ของผู้อยู่นะคะ FC หันมาสิคะที่รัก เธอ ฉันเรียกเธอแหละที่สองผู้ซ้ายมืออยู่ FC หล่อมาก ซูมให้ดูนี่ เห็นไหม จัดไป จึ้งๆ
ไม่เสร็จนะคะคนจนไม่เสร็จนะคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีแค่แต่มีไว้นะคะ
อันนี้ไวน์ที่เขาเอามาเสิร์ฟนะครับ แล้วก็บรรยากาศในงานคือดีมากอ่ะ จะนั่งตรงไหนก็ได้นะ
Ereignis 1973, vor genau 50 Jahren, hat die Lear Group
ขายของให้เขาหน่อยนะ
von mit einer Ladegeschwindigkeit.
ฮัลโหล <laughs> บรรยากาศแบบพันล้านมาก FC นี่นะครับ มีอาหารเสิร์ฟด้วย FC จึ้งมาก น่ากินมาก FC เนื้อสด ไวน์ดีมาก FC คืออีเวนต์ดีมาก มี shuttle service ด้วยนะคะ เพราะว่ากูเมาแล้วค่ะ ขออนุญาตโปรโมทร้าน Leo Link นะครับ ในเมืองไมนซ์ถ้าใครผ่านมาแถวๆนี้ก็แวะมาดูนะครับ มีนาฬิกา Rolex Tudor Cartier นะคะ แล้วก็มีจิวเวลรี่ขายด้วย ลองเข้ามาดูได้นะครับ อ๋อเขามีทิฟฟานี่อันเล็ก ที่แบบสามารถเอาได้อะไรเงี้ยเอ้ยตัวนั้นสวยนะที่ 14,500 ตัวเนี้ย นี่ตัวนี้ มีวิมเบิลดัน ด้วย นี่นะครับที่ Leo Link เขามีขาย Cartier ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะต่อได้ด้วย น่าจะถูกกว่าที่ในช็อปเนาะก็ใครมาก็บอกชื่อ Eddy ได้นะคะ ว่าเออเนี่ยมาจาก Eddy อะไรประมาณเนี้ย คือพนักงานเขาน่ารักมากเลยแบบเอล่าแล้วก็คุณเกรกนะครับลองมาคุยกับเขาดู อันนี้คือราคานะครับ อย่างที่บอกว่านาฬิกาพวกนี้น่าจะลดได้ ลองถามเขาดูนะ เหมือนเอ็ดเคยถามแล้วเขาบอกว่าเออราคามันต่อรองได้นิดนึง น้องน่ารักมากเลย FC ฉันดีใจกรี๊ดมาก
I love, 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 I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.